ในปัจจุบันนี้เนี่ย เรากำลังสร้างบารมีอยู่ ให้ได้ผลบุญปัจจุบัน บันดาลให้ สุขภาพร่างกายเราแข็งแรง อายุยืนยาว ได้สร้างบารมีไปนานๆ ธุรกิจการงาน อันใดที่เป็นสัมมาอาชีวะ ก็ให้ประสบความสำเร็จเป็นอัศจรรย์ ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงาม ประพฤติปฏิบัติธรรมก็ให้ได้บรรลุธรรมกาย ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ลูกหลานเจริญรุ่งเรือง มีคุณธรรม เป็นบัณฑิตเป็นนักปราชญ์ ฉลาดในศาสตร์ทั้งปวง อุปสรรคต่างๆนานาในชีวิตให้ละลายหายสูญไปให้หมด จะเดินทางไกลก็ให้ปลอดภัย อัคคีภัยโจรภัยราชภัยภัยทุกชนิด จะได้บังเกิดขึ้นกับเรา ให้พบปะแต่สิ่งที่ดีงาม ที่จะนำชีวิตเราไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง มีสมบัติใหญ่ไหลมาเทมา ทั้งวันทั้งคืนทั้งหลับตื่นนั่งนอนยืนเดิน มีทรัพย์แล้วก็จะได้ ตระหนี่จะได้หวงแหน ให้ได้สร้างบุญบารมีกันต่อไป เป็นบุญต่อบุญ เป็นสมบัติต่อสมบัติ ให้เรามีบุญพิเศษ ได้ไปทำหน้าที่ผู้นำบุญยอดกัลยาณมิตร มีวาจาศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มีเดช มีดวงปัญญา ที่จะแก้ไขปัญหา ข้อสงสัย ของผู้ที่เราไปชวนนั่นนะ ให้มันหมดสิ้นไป แปลเปลี่ยนมาเป็นความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย แล้วมาสร้างบุญร่วมกัน มาสร้างบารมีร่วมกัน ให้เราสามารถ ทำบุญได้ทุกๆบุญ ไม่ตกไม่หล่นเลย เราจะได้ประมาทในการดำเนินชีวิต คิดสร้างบารมีตลอด ทั้งวันทั้งคืนทั้งหลับตื่นนั่งนอนยืนเดิน ควบคู่กับการทำมาหากินการครองเรือน ให้เราเป็นที่รักของมนุษย์ของเทวดาทั้งหลายนะ ให้ประสบความสำเร็จสมหวังดังใจในทุกสิ่ง ที่เป็นสิ่งที่ดีๆเป็นไปเพื่อการสร้างบารมีนั้นนะ ข้อบกพร่องอะไรในชาตินี้ของเราเนี่ยให้มันหมดไป อย่าได้ติดไปในภพเบื้องหน้า ในภพเบื้องหน้าก็ขอให้เรามีโลกสมบัติทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพาน วิชาธรรมกาย มันเกิดขึ้น ระลึกชาติได้ เห็นธรรมะตั้งแต่ยังเยาว์วัย สร้างแต่กุศลธรรมความดีงาม ตั้งแต่เกิดจนหมดอายุไขไปทุกภพทุกชาติ ตราบถึงที่สุดแห่งธรรม ชาตินี้ เมื่อถึงคราวจะหมดอายุไข ก็อย่าให้มีความทุกข์ทรมาน จะเจ็บจะป่วยไข้ก็อย่าทรมาน แต่แก่เฒ่าชราก็อย่าให้หลงลืม มีพระรัตนตรัยปรากฏแจ่มใส จากโลกนี้ไป อย่างผู้มีชัยชนะ ละโลกแล้วก็ไปดุสิตบุรี วงบุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ ตอนนี้เราก็นึกถึงบุญอุทิศ ส่วนกุศลไป อย่างบรรพบุรุษบุพการี รวมทั้งคู่กรรมคู่เวรและก็แผ่เมตตาไปด้วยนะจ๊ะ